สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ ช่องคนชอบตกปลา channel นะครับ วันนี้คนชอบตกปลา channel ก็พามาหมายคลองเชื่อมแม่น้ำอีกเหมือนเดิมนะครับ จุดนี้ก็เคยมาหลายครั้งแล้วครับ แต่น้ำลงนะน้ำเยอะแบบนี้ไม่เคยมานะครับ ครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ กับน้ำเยอะๆนะครับโอ้โหน้ำขึ้นมาท่วมเลยนะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ กับน้ำเยอะๆแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูครับว่าจะมีตัวเข้ากินไหมครับ วันนี้ก็ต้องใช้คันยาวเลยนะครับ ใช้ระยะ 4.5 เลยครับ เพื่อ ให้ตกไปได้กลางๆนะครับ ถ้าใช้คันสั้นก็ไม่ไหวนะครับ ดูแล้ว ริมๆน่าจะตื้นนะครับตรงนี้ สายเมนก็ 3.5 สายหน้า 3.0 ครับ เหยื่อที่ใช้ก็เหมือนเดิมครับ กินดะครับ กินทุกป่า สุดเด็ดสายคลองนะครับ ผ่านชัวร์ไม่กลัวเหงานะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าวันนี้กินดะจะมีผลงานให้นานาชมกันไหมนะครับ ไอ้ผลงานน่าจะมีนะครับปลารับแขกเป็นปลาตะเพียนครับ แต่จะมีโทฟี่จะมีของใหญ่เข้ามาไหม ต้องตามไปดูนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย เม็ดแรกลงน้ำแล้ว
ไปตกปลาครับ
โอ้โหวันนี้น้ำขึ้นเยอะนะครับ ไม่เคยตกน้ำเยอะๆแบบนี้นะครับ ปกติจะลงไปนั่งข้างล่างนะครับ วันนี้น้ำเพียบเลย ไม่แน่ครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ น้ำเยอะๆอาจจะมีปลาใหญ่เข้าก็ได้นะครับ วันนี้สายหวานเล่นไม่ไหวนะครับ เล่นของหนักไว้ก่อนครับวันนี้4 head weight มันๆครับวันนี้เล่น4 head เลย น่าจะหมดครับ น่าจะหมด เดี๋ยวลองวัดดูครับ ลองวัดดูครับเผื่อฟุกครับ วับว่าวครับ โอ้โหเหมือนเดิมนะครับ เม็ดแรกว่าวเฮ้ย เคยโดนนะครับ แต่ขาดเอาไม่ได้นะครับ โคตรใหญ่ <laughs> จะเจออีกไหม เดี๋ยวต้องมาดูกัน มีจึกแล้วก็มีลุ้นแล้วครับ เอา เม็ดสองมีจึกไปแล้วครับ โอ้โห ลงที่สวยเลยครับ ไม่โดน เสียดาย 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 โอ้โห ลงสวยแล้วครับ ได้ลุ้นแล้วครับ เอาละครับ ถ้าลงอย่างนี้ไม่มังใหญ่ก็ของใหญ่แล้วครับ ไหลสโล ส่วนมากจะเป็นมังนะครับ แต่ถ้าถอนสโลนี่ส่วนมากของใหญ่นะครับ ไม่ใช่มังนะครับ ถอนสโล ดูเม็ดสี่ครับ เม็ดสี่ เม็ดสี่กินไหม โอ้โห น้ำยังแรงครับ จะเบาก็ไม่รู้ครับวันนี้ จะรอดไหม เดี๋ยวมาดูกันรอดไหม มาทำไมน่ะ โอ้ย ดูดู ดู ดูมันว่ายมันไม่ได้กลัวเลยดู ดู เอา ว่ายผ่านจอเลยครับดูวรนุชครับดำปื้ดเลยครับเอาตัวอะไรเอา ฟังหัวแม่งดีมั้งเนี่ยเอาว่ายมาหาทุนเลยครับเอาดูมันทำไมถึงทำกับกูได้ ไอ้ เฮ้ย โหย มันไม่กลัวด้วยโอ้ยตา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 ยอะไรจะปานนั้นโอ้ย เฮ้ย ลงได้3 เม็ดนะครับยังไม่ทันมีปลานะครับมาแล้วครับวรานุช โอ้ไม่กลัวด้วยครับนี่ครับ ผมไม่กลัวคุณครับ ใครบอกว่าผมกลัวคุณ โอ้มาอยู่แถวนี้ครับนี่ เม็ดสี่มาเลยครับโอ้ยวรนุชมานะครับเม็ดที่สี่นะครับโอ้ยตายตายตาย โดนแล้วครับมาแล้วครับแต้มแรกครับปลาอะไรปลาแล้วครับนี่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 ครับโอ้ยงามครับตะเพียนครับนี่ครับ สุดท้ายเธอก็โดนนะครับนี่ครับสวยๆเลย สวยเลยครับปลาเป้าหมายนะครับตะเพียน งามๆครับงามๆเลย โอ้ยพอได้ครับตัวนี้ แต้มแรกมาแล้วครับเป็นตะเพียนนะครับสวยๆเลย โอ้โหเต็มปากครับตะเพียนตะเพียน นั่งรอเธอมานานแล้วหนานะครับหลังจากวรนุชผ่านไปนะครับ แต้มแรกก็มานะครับ ตาเพียน นี่ไงโอ้ ไป โอ้โห หลังจากวรนุชผ่านไปนะครับตะเพียนก็มานะครับแต้มแรก โอ้ยน่าโดนครับไม่โดนอีก อะไรวะ หลอกตัวเองนะมั้ง เจนุชอยู่อ่อนนุชหรือเปล่ามาดูกัน ได้เวลาแล้วไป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 เลยไปเลยโดนครับนี่โดนแล้วครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับโอ้ยปลาอะไรโดนแล้วนี่ครับโอ้เจ๊มังครับเจ๊มังมา ปื๊ด โอ้ย นี่ครับนี่ครับโอ้โหเจ๊มังครับเจ๊มังเริ่มมานะครับ น่าจะเป็นแต้มที่3นะครับ ตัวแรกวรนุชผ่านนะครับตัวที่2ตะเพียนนะครับตัวที่3เจมังนะครับไอ้ตัวที่3กระแหนะครับ ตัวแรกผ่านมาเฉยๆนะครับวรนุชนะครับดีนะครับไม่กินนะครับโอ้โห ตัวที่2เป็นเจเพียนสวยๆเลย ตัวที่3เป็นเจแหนะครับ ตัวที่4ก็เป็นเจมังนะครับเจมังมาแล้วครับเอาละครับ ถามกันต่อครับได้เวลาพอดีหรือเปล่ามาดูกันต่อ โอ้โหตัวที่4เป็นเจมังหรือตัวที่5เป็นเจอะไรมาดูกัน โอ้โห ตัวแรกเสียวเลยครับว่ายผ่านนะครับตัวแรก เจ๊วรนุชนะครับโอ้ ตัวเท่าแขนได้ครับ ต้องกระตุกแรงๆด้วยเอาลงเฉยๆลงเฉยๆลงไปเลยดิโอ้ย หยุดครับหยุด ไปครับไปครับ อุ๊บว้าวโอ้โห อะไรวะ โอ้สวยๆเลยครับ วัดดังเพียบ น่าโดนครับเบาว่องเลยไม่มีอะไรเลย มันใช่เลยแบบเนี้ย น้ำหรือเปล่าน้ำหรือเปล่า โอ้ย โอ้ยกิน แบบนี้ใครจะไปวัดมันโดน ของใหญ่มาตอนเย็นเปล่า โอ้ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยวันนี้เฮ้ย เกือบไม่รอด ถ้าไม่รอดแล้วจะทำจังใด ดอนก็ไม่โดนอีกเอาปึ๊ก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 โอ้ยปลาลอยกินยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูก อ๋อ กินก็กินช่วงนี้แหละครับ ถ้าไม่กินก็น่าจะไม่กินแล้วล่ะครับโอ้ยใกล้หมดเวลาแล้ว ได้แล้วโดนแล้วครับหลายทีแล้วไม่โดนนี่ครับโดนแล้วครับโอ้ยก็ปลาเล็กปลาเล็กปลาเล็กโอ้ยโอ้ยโอ้โหเป็นกระมังครับโอ้โหหลายทีครับ โอ้ นี่ครับนี่ครับตัวสวยอยู่โอ้ยตัวสวยอยู่ตัวสวยอยู่ งามๆเลยโอ้โหนึกว่าไม่มาแล้วนะครับเอา กินจริงไหมกินก็กินซะ โอ้ กินยังก็ปลาเล็กครับ เอาจัดไปนี่อย่าหยุดดิกดไม่ยาวเลย กดยาวไปเลย กดไปอีกไปอีก กดยาวๆเงี้ยโดนครับของใหญ่มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับนะ นี่ครับนี่ครับบอกแล้วโอ้โหไม้ก็บอกให้กดยาวๆไปเลยนี่ครับนี่ครับโอ้โห โอเคโอเค กดยาวๆไปเลยนี่ครับโดนครับโดนครับ โอ้โหงามๆเลยครับนี่ครับ ฝ่ามือครับโอเคเอา มาตอนเย็นจริงเปล่า มาจริงเปล่าตอนเย็นนะถ้ามาตอนเย็นก็โอเคเลย ลงไปเลย ไม่ต้องอาย โอ้โหไม่ลงอีก อุ๊ยถอนครับเธอมาตอนเย็นครับถอนครับนี่ครับ โอ้ยมาครับมาครับมาครับปลาอะไร โอ้โหโอ้ย ไอ้พรมครับนี่ ตัวสวยอยู่ครับ ว่าโอ้โหเพิ่งเคยเห็นครับเดี๋ยวมาดูกันครับนี่ครับโอ้โหปลาสร้อยใหญ่ๆขนาดนี้เหรอเพิ่งเคยเจอครับโอ้โหตัวครึ่งโลมั้งนี่ โอ้ยปลาสร้อยครับนะ โอ้โหปลาสร้อยครับดูครับสร้อยนกเขา โอ้ยอยู่ฝ่ามือครับสร้อยนกเขาโอ้ยเดี๋ยวหลุดโอ้โหตัวฝ่ามือเลยเดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับไม่หลุดแล้วครับนั่น หลุดหรือขาดหลุดครับ เกือบอดครับเอา นี่ครับนี่ครับ ใหญ่จริงครับนี่ครับโอ้โห4 นิ้วจริงๆอะใหญ่จริงใหญ่จัดประหลัดบอกครับโอเค เจองูเขียวไงวะ ไปครับไปครับลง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  ปุ๊บว้าวครับโอ้ย โอ้โห ประสาทรั่วเลยครับ <laughs> เสียงนก สงสัยมีตัวอะไรจะกินลูกมันแน่เลยที่รัง ร้องไม่หยุดเลย ปลารวมครับปลารวมโอ้โห มาดูกันครับ บ่ายโมงเย็น5 โมงเลยนะครับนี่ครับวันนี้ โอ้ย วันนี้ได้ไม่กี่ตัวนะครับ บ่ายโมงเย็น5 โมงเลย ได้ประมาณ10 ตัวได้ครับ โอเค เอาดูครับเม็ดแรกลงน้ำครับเม็ดแรกลงไปแล้ว เปิดลงแล้วครับอุ๊บว้าวครับ โอ้เม็ดแรกว่าวเม็ดแรกว่าวเอา เฮ้ยเปิดเกมต้องว่าวไว้ก่อนครับ ของเชื่อมแม่น้ำต้องเตรียมพร้อมเสมอนะครับ เฮ้ย สวิงตักทำไว้เรียบร้อยแล้วครับกินไม่กินไม่รู้แล้วครับ อยู่คนเดียวเสียวกันเสียวไว้ก่อน โดนครับโดนครับ โอ้โห หลุดครับโอ้โหสังขวาสครับตัวนี้ ปล่อยไปครับแต้มแรกก็หลุดเลย แต้มแรกตอนเปิดคลิปนะครับหลุดเลย ก่อนหน้านี้ไม่หลุดนะครับได้หลายแต้มแล้วครับ ครับนี่ครับ อีก5 นาทีบ่ายโมงนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะได้กี่ตัวกี่แต้มครับถึง5 โมงเย็น เปิดลงแล้วครับลงครับ ลงครับโอ้โหทำไมโอ้ยทำไมไม่ให้ลงอีกอ่ะ โอ้วัดเร็วอีกครับ โอ้โหอย่างนี้ทำไมต้องวัดเร็วด้วย ไม่รู้ปลาอะไรกินปลาว่ายหางโดนมากใหญ่ขนาดนั้นวัดไม่ลง กดลงวัดไม่ติดปลาอะไร ไม่อยากจะเชื่อเลย ไม่อยากจะเชื่อเลยวัดลงก็ไม่ติดเนี่ยโอ้โหนั่นครับนั่นครับนั่นครับ แต่ละตัวครับนี่ครับ โอ้โหดึงขนาดนี้วัดไม่ติด โอ้ยเกาะเราแล้วครับ เกาะขาเราแล้วเกาะขาเราแล้วเจ๊งเจ๊งแล้ว โอ้โหตะเพียนครับตะเพียน โอ้โหนี่ครับ โอเคครับแต่ละตัว จัดได้ไวครับ โอ้ยโดนครับไม่วัดมันก็กระชากติดเลยเอา โอ้ยเอา ไม่วัดมันก็กระชากครับนี่ครับโอ้ยกะแห ตัวนี้แกแหใหญ่ครับ เป็นแกแหนะครับสวยๆเลยเอา โอ้โหกินรัวๆอย่างนี้ก็มันแล้วครับ กะแหกะแห ไป กินแบบนี้มีช้างแตกครับดูโอ้ยเอา โคตรมันครับโคตรมัน ตัวใหญ่อย่ามาไหม โอ้ขึ้นแต่ละตัวครับถ้าเข้าเรายุ่งเลยครับไม่รู้จะเอาไหวว่าคัน ไม่ไหวก็ต้องไหวแล้วครับ หักก็ต้องหักครับสู้เต็มที่ครับ ลงครับลงครับไม่เหลือครับแบบนี้โดนครับไหลอย่างนี้โดนครับไม่รอดครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ยกดงามๆกดงามๆไม่รอดครับไม่รอด นี่ครับนี่ครับ สวยๆเลยโอ้ย โอเคครับโอเคครับกดสวยๆอยู่4.5 ท้านรกครับวันนี้ ทำงานหนักแน่นอน ลงครับลงโอ้ยไม่ทันแล้วครับโอ้ยตายตายตาย ช้าไปนิดช้าไปนิด ฉุบฉวยเอา ช่วงปลากินไม่ได้ไอ้นั่นพังไอ้นี่พัง น่าเบื่อ นี่ครับถ้ามันกินก็โดนอย่างนี้ครับ สวยครับสวยสวย สวยแล้วสวยแล้ว นี่ครับนะ งามๆเลย แจ่มครับแจ่มแจ่มแจ่ม รอบนี้ไม่รอดแล้วมา เจอสไตล์ใหม่หน่อย คนคือสวายเลยคุณคือปลาลาย บกบกอะ หยุดอีก โอ้ย ปลากินผิวน้ำครับไม่รู้ปลาอะไร ไม่รอดครับแบบนี้ไม่รอดครับโดนแน่นอนลงแบบนี้สวยๆปลาอะไรโอ้โห สวยๆครับสวยๆ โอเคครับงามๆครับไซส์แบบนี้ครับคนชั่วครับ นี่ครับโอ้โหงามๆครับงามๆโอเคโอเคโอเค งาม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  งามงามหน่อย ลงครับลง โดนครับของใหญ่ครับของใหญ่ครับลงแบบนี้ครับลงแบบนี้ใหญ่ๆโอ้ยสวยๆเลยโอ้ปลาอะไรมังครับมัง มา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 โอ้ยโอเคโอเคนี่ครับนะ โอ้โห นี่ครับนี่ครับ โอ้แต่ละโตเลยครับโอ้โหเลยครับเอา สวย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  ยังจะโดนครับไม่เหลือครับหลังนี้โดนครับโอ้โหกะแห่ครับกะแห่ โดนครับแบบนี้โดนครับนี่ครับ กะแห่ตัวสวยเลย กะแห่ตัวสวยครับกะแห่ตัวสวย ไป พวกกะแห่กดไม่ลงครับกะแห่พวกนี้ กดไม่ลงครับถ้ากดลงๆยาวๆมันก็จะเป็นพวกเจมัง แล้วเจมังจะกดรวดเดียวเลยครับปื๊ดยาวๆได้ลุ้นครับ โดนแล้วของใหญ่แบบนี้เจอแล้วเจอแล้วนี่ไงนี่ไง งามๆเลย มาดูปลารวมกันครับปลารวม ในวันน้ำเยอะนะครับน้ำเยอะๆเลยวันนี้ โอ้โหขึ้นมาบนเลยครับ นี่นี่นี่ โอ้โหโอ้โห โอ้โห สวยเลยครับ พอได้ครับพอได้เลยปลาสม โอเคเลย ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนชอบตกปลา channel ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend.
เลิกลาครับสุดท้ายก็ต้องเลิกลา
That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits.
เดี๋ยว
I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.